โอ้สวัสดีครับ ตามเจ้าเงาะมา วันนี้เจ้าเงาะจะพาไปที่ไหนเอ่ย ดูกันครับ ร้านบ้ายอครับผมนี่ ดูชื่อร้านก่อนครับ ร้านบ้ายอครับผม มาครับ ยินดีให้บริการครับผม ดูกันครับว่าเจ้าเงาะจะทานอะไรเอ่ยวันนี้ มาครับ ทอดอะไรจ๊ะ นี่ ข้าวขาหมู น่าอร่อยไหมครับผม นี่ วันนี้เจ้าเงาะเอาอะไรดี เอาก๋วยจั๊บ ครับ เอาก๋วยจั๊บครับผม ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บเส้นเล็กก็ได้นะครับ ก๋วยจั๊บเส้นเล็กนะครับผม มาครับ เจ้าเงาะจะพามาทานก๋วยจั๊บกันนะครับผม เป็นยังไงครับ วันนี้พี่ๆได้อะไรทานกันหรือยังครับผม วันนี้เจ้าเงาะอยากจะทานก๋วยจั๊บขึ้นมานะครับผม ดูกันครับว่าน่าอร่อยแค่ไหนครับผม ตามเจ้าเงาะมาเลยครับผม เจ้าเงาะตักน้ำก่อนนะครับผม วันนี้เจ้าเงาะเบื่อข้าวนะครับผมก็เลยพามาทานก๋วยจั๊บ เป็นไงบ้างครับ มาดูบรรยากาศในร้านกันนะครับผม เป็นยังไงเอ่ย สะดวกสบายสบายไหมครับผมนี่บรรยากาศดีด้วยนะครับผม มีต้นไม้มีเยอะแยะเลยครับผม นี่เจ้าเงาะมาจังหวะที่ไม่มีคนนะครับผม ดูกัน นี่มีต้นมังคุดด้วยนะครับผม ต้นมังคุดครับผม บรรยากาศรอบล้อมด้วยต้นไม้นะครับ เย็นสบายดีครับไม่ร้อนครับผม นี่ดูต้นไม้คือต้นอะไรเอ่ยเจ้าเงาะก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับผม เป็นยังไงครับพี่ๆทานข้าวกลางวันกันหรือยังครับผม เรามาดูกันว่าบรรยากาศน่านั่งไหมครับผม นี่ ร่มรื่นครับเย็นสบายใต้ต้นไม้ นี่เรามาดูแม่ค้าก็ทำอะไรไว้เอ่ยน้ำซุปโอ้โห น่าอร่อยจุงเบย มีอะไรเอ่ยโอ้โหขาหมู นี่ทำกันตรงนี้เลยนะครับผม ขาหมูดูบรรยากาศสิครับผม เป็นยังไงเอ่ยเรามาดูเจ้าเงาะ จะพามาทานกล้วยจั๊บนะครับผม บรรยากาศสบายสบายนะครับผม ดูในร้านครับผม นี่ตอนนี้เขาทานกันไปหมดแล้วนะครับพักกลางวัน ตอนนี้เขาทานกันไปแล้วพักกลางวัน เดี๋ยวเจ้าเงาะก็จะทานก๋วยจั๊บนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ เจ้าเงาะพามาชมบรรยากาศในร้านนะครับผมเป็นยังไง ตอนนี้คนเริ่มน้อยครับผมเพราะว่าเขาทานกันไปแล้วครับผมเดี๋ยวเขาก็จะเข้างานต่อนะครับผม มาดูกันว่าเจ้าเงาะเรา จะทานก๋วยจั๊บหมดหรือเปล่าครับผม ข้าวเปล่าด้วยนะครับ ขอข้าวเปล่าด้วยครับผม บรรยากาศสบายสบายครับผม เจ้าเงาะชอบแบบนี้ครับที่เป็นธรรมชาติ เจ้าเงาะไม่ค่อยชอบหรูหรานะครับผมชอบอยู่แบบ สบายสบาย สบายสบายโอ้มีนั่งด้วย มีม้านั่งด้วยนะครับผม มา นั่งกับเจ้าเงาะครับผมเอาชิงช้าชิงช้าไม่ใช่ม้านั่ง ชิงช้ากับเจ้าเงาะกันครับนี่ ดูครับ โอ้โห สบายจังเลย นี่มีโต๊ะให้เรานั่งด้วย มีโต๊ะให้เรานั่งด้วย เป็นยังไงบ้างครับพี่ๆนี่วันนี้เจ้าเงาะได้มีโอกาสมากินก๋วยจั๊บอีกแล้วนะครับผม ก่อนที่เราจะไปตลาดตอนเย็นต่อนะครับผม ดูบรรยากาศสิครับผม เป็นไงบ้างครับ สะดวกสบายมากครับ แล้วก็ธรรมชาติร่มรื่นดีครับผม นี่เจ้าเงาะของเรา พาพี่ๆมาทานก๋วยจั๊บกันครับ มีคนไหนอยากทานตามเจ้าเงาะมาเลยครับผม นี่เป็นไงบ้างครับ เจ้าเงาะสู้สู้เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ ในคลิปต่อๆไป ทุกคนเป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอครับผมเราจะไม่ทิ้งกันนะครับผม นี่เจ้าเงาะพานั่ง มานั่งแล้วก็ไปต่อนะครับผมนี่ มาครับ เราจะทานก๋วยจั๊บกันแล้วนะครับ เป็นยังไงเอ่ย มาแล้วก๋วยจั๊บของเจ้าเงาะมาแล้วครับผม มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ว่าจะอร่อยแค่ไหนครับผม มาดูกันครับ เอาตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวเจ้าเงาะจะปรุงนะครับ นี่ มากันครับ นี่ น่าอร่อยไหมครับ ผักสดกับข้าวสวยด้วยนะครับผม นี่ขอผักสดแล้วก็ข้าวสวยครับผม มาครับ เดี๋ยวเจ้าเงาะปรุงก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่ผักทีหลังครับผม เอาเจ้าเงาะนั่งก่อนครับ นี่ โอ้ยคันหัวครับผม เจ้าเงาะคันหัว มาครับ ข้าวปรุง น้ำตาล2ช้อนครับผม น้ำตาล2ช้อน แล้วก็ พริกป่นนิดนึงครับผม เดี๋ยวเผ็ดครับผม แล้วก็ ช้อน นี้ส้อม นี้ช้อน นี้สองช้อนกับส้อม เราก็จะมาใส่พริกน้ำส้มกันนะครับผม1ช้อน พริกน้ำส้ม2ช้อนพอครับผม เดี๋ยวจะเปรี้ยวมาก รอข้าวสวยกับผักสดนะครับผม รอข้าวสวยกับผักสดกัน มาดูกันครับ เดี๋ยวเจ้าเงาะจะไปหาไอ้นั้นก่อนนะครับ เจ้าเงาะไปหาทิชชู่ก่อนครับผม มาตามเจ้าเงาะมา ดูทิชชู่กัน ตรงนี้ทิชชู่หมดครับ ขอข้าวกับผักสดด้วยครับ เดี๋ยวเจ้าเงาะไปเอาเองก็ได้ครับผม เจ้าเงาะจะทานข้าวกับก๋วยจั๊บ
อะไรบางอย่าง
ทำไมเจ้าเงาะไม่สั่งเกาเหลา
และมีลักษณะเหมือนยอมจำนนไม่มีการคลุ้มคลั่งหรือขัดขืนนะครับ
ผักสดกับข้าวเปล่า
แต่ว่ามีอาการกลัว ว่ามีคนจะมาทำร้าย และพยายามพูดตลอดเวลาว่าเนี่ย
นี่ครับดูข้าวขาหมูครับน่าอร่อยไหมครับผม
มีคนอยู่ตรงนั้นตรงนั้นเห็นไหมมีคนถือปืนด้วยมาต่างๆนานา
ครับ เจ้าเงาะมาถึงก็อยากทานทั้งนั้นเลยครับข้าวก็อยากทาน
คือทางผู้กองธนนท์ยอมรับว่าตอนนั้นตัวเองเป็นตามาก
ก๋วยเตี๋ยวก็อยากทาน
เนื่องจากพื้นที่ของห้างจะเพิ่งเปิดโล่ง
เจ้าเงาะจะพามาทานก๋วยจั๊บนะครับ
ซึ่งไม่อาจคาดการณ์ได้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ก็พยายามปฏิบัติหน้าที่ตามขั้นตอนของพื้นที่ที่สุดมา
กันครับ ผักสดแล้วก็ข้าวเปล่าครับผม
เนี่ยฮะ
ครับ ขอข้าวเปล่าเลยครับ
โอเคครับ
ผักสดครับผมถั่วงอกกับผักบุ้ง
ก็รู้สึกว่าทั้งสามท่านจะได้
ข้าวขาหมู
รางวัลที่7นะ
ใช่ค่ะ
ข้าวขาหมูครับผม
มีคนแห่ชื่นชมนะคะ
มาดูกัน
ครับผม
เจ้าเงาะเราจะพา
คุณผู้ชมครับสำหรับโหนกระแสวันนี้นะครับก็คงต้องไป
ไปการก๋วยจั๊บนะครับผม
พูดคุยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกันเนี่ยนะฮะแต่ว่าก็คงจะพยายาม
ดูกันครับ ได้แล้ว ข้าวเปล่าครับผมกับผักสด
นำเสนอเรื่องราวที่มันไปข้างหน้าแล้วกันนะฮะเพราะทำให้ละเอียดอ่อนทีเดียวนะครับ
มาครับตามเจ้าเงาะมาครับผม มันน่าอร่อยไหมเอ่ย เรามาดูครับ นี่ ข้าวเปล่าเราใส่ผักเข้าไปแล้วนะครับผม นี่ครับผม ข้าวกับ นี่ครับเป็นยังไงครับน่าทานไหมครับผม น่าอร่อยครับผมดูครับผมนี่โอ้โห เป็นยังไงครับผม น่าอร่อยครับน่าอร่อยครับ นี่เจ้าเงาะปรุงเสร็จแล้วมาดูกันครับ ว่าเจ้าเงาะจะทานหมดหรือเปล่าครับผม เป็นยังไงครับข้าวด้วยครับผมข้าวเปล่าแล้วก็ก๋วยจั๊บนะครับผม ของ ส้อมครับผม นี่ ไงบ้างครับ น่าอร่อยไหมครับผมมาดูคนก่อนครับคนก่อนคนก่อน คนก่อนว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงครับเจ้าเงาะจะทานกับข้าวนะครับผมเจ้าเงาะเอาเส้นเล็กนะครับผม อยากกินเส้นใหญ่เหมือนกันครับอยากกินทุกอย่างครับเวลาหิว เจ้าเงาะลืมสั่งเกาเหลานะครับว่ากินกับข้าวลืมไปว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวแต่เจ้าเงาะก็ทานได้เหมือนเดิมครับผม หน้าตาเป็นยังไงมั่งครับนี่มาดูกัน นี่ หน้าตาเป็นยังไงมั่งครับมาดูกันครับ นี่ น่าอร่อยไหมครับผม งั้นคลิปนี้เจ้าเงาะฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะด้วยนะครับรักนะจุ๊บๆสวัสดีครับ